สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม WTG วันนี้หนังที่ผมจะมาสปอยคือหนังที่ฉายใน Netflix ชื่อเรื่องว่า Outlaw King หรือชื่อภาษาไทยว่ากษัตริย์นอกขัตติยะ เรื่องราวของโรเบิร์ตบรูซกษัตริย์แห่งสกอตแลนด์ที่ต้องต่อสู้เพื่อประกาศอิสรภาพจากการยึดครองของอังกฤษ โดยหนังเรื่องนี้นะครับหลายๆคนคิดว่ามันเป็นหนังภาคต่อของหนังในตำนานเรื่อง Braveheart ซึ่งตอนแรกผมก็คิดแบบนั้นครับ แต่ว่าหลังจากที่ลองได้ดูแล้วนะครับก็คือมันไม่ใช่นะฮะเนื้อเรื่องของ 2 เรื่องนี้มันไม่สามารถต่อกันได้ คือประมาณว่าใน Braveheart เนี่ยตัวละครบางตัวจะตายไปแล้ว แต่ว่าใน Outlaw King เนี่ยเขาก็ยังมีชีวิตอยู่เป็นปกติ สรุปก็คือเป็นหนังคนละเรื่องกันเลยนะครับ แต่ว่าใช้เหตุการณ์อ้างอิงเดียวกัน ก็คือเหตุการณ์ที่สกอตแลนด์เนี่ยประกาศอิสรภาพจากอังกฤษ intro ชักจะยาวเกินไปละยังไงไปฟังผมสปอยได้เลยครับ หนังเริ่มต้นด้วยฉากการยอมแพ้ของพวกขุนนางสกอตต่อกษัตริย์อังกฤษ คนที่คุกเข่าอยู่นี่คือโรเบิร์ตบรูซขุนนางชาวสกอตพระเอกของเรื่องครับ ส่วนคนที่นั่งอยู่ข้างบนก็คือกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดกษัตริย์ของอังกฤษ โดยเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะครับในหนังก็บรรยายว่ากษัตริย์ของสกอตแลนด์เนี่ยตายลงโดยไม่มีทายาททำให้ตระกูลใหญ่ของสกอตแลนด์นะครับสองตระกูลก็คือตระกูลบรูซกับตระกูลดอมินเนี่ยตีกันเองเพื่อแย่งกันเป็นกษัตริย์ ซึ่งจากการที่ตีกันเองไม่สามัคคีกันเนี่ยก็ทำให้อังกฤษนะครับที่นำโดยกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดฉวยโอกาสมายึดครองสกอตแลนด์ไว้ได้ ก็คือตีกันเองนะครับจนสุดท้ายก็อดกันทั้งคู่ฮะโดนคนอื่นแย่งไปแทน และนอกจากนี้นะครับในหนังก็ยังบอกว่าตอนที่อังกฤษเข้ามาลุกรานสกอตแลนด์เนี่ยมีขุนนางสกอตคนหนึ่งชื่อว่าวิลเลียมวอลเลนเขานำผู้รักชาติชาวสกอตนะครับเข้าต่อสู้กับพวกอังกฤษ แต่เนื่องด้วยว่าตระกูลใหญ่ๆของสกอตแลนด์เนี่ยมัวแต่ตีกันเองแย่งกันเป็นกษัตริย์นะครับทำให้วอลเลนเนี่ยขาดกำลังสนับสนุนและก็ต้องแพ้ไป โดยการยอมแพ้ต่ออังกฤษครั้งนี้นะครับพวกขุนนางสกอตเนี่ยก็ไม่ได้เสียใจอะไรมากมายเพราะกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดของอังกฤษเนี่ยก็ให้สิทธิ์ขุนนางสกอตตามเดิมแค่ว่าต้องเก็บภาษีส่งให้อังกฤษแค่นั้นเอง ซึ่งกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็แต่งตั้งขุนนางอังกฤษที่ชื่อว่าวาเลนนะครับไว้ให้คอยปกครองแล้วก็ควบคุมพวกขุนนางสกอต และนอกจากนี้นะครับเพื่อเป็นการซื้อใจ กษัตริย์เอ็ดเวิร์ดก็ได้ยกลูกสาวบุญธรรมของเขาที่ชื่อว่าอลิซาเบธเนี่ยให้แต่งงานกับพระเอกโรเบิร์ตบรูซ โรเบิร์ตเคยแต่งงานมาแล้วรอบนึงนะครับแต่ว่าภรรยาคนแรกของเขาตายตอนคลอดลูกสาวทำให้เขาเนี่ยต้องเป็นม่ายมาตั้งแต่ตอนนั้นจากนั้นกาลเวลาก็ผ่านไปครับอลิซาเบธถูกส่งตัวมาแต่งงานกับโรเบิร์ตที่สกอตแลนด์ และในเวลาต่อมาเนี่ยพ่อของโรเบิร์ตที่ชื่อว่าโรเบิร์ตเหมือนกันนะครับก็เสียชีวิตลงทำให้โรเบิร์ตได้ขึ้นเป็นผู้นำตระกูลบรูซ ส่วนทางด้านสถานการณ์บ้านเมืองของสกอตแลนด์ก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับเพราะว่าอังกฤษผู้ยึดครองเนี่ยทำการขูดรีดภาษีอย่างหนัก เพื่อเป็นค่าชดเชยความเสียหายจากการรบกับสกอตแลนด์ ก็คือพวกขุนนางก็อยู่กันสบายแหละครับแต่ว่าคนซวยเนี่ยก็คือชาวบ้านที่ต้องจ่ายภาษี และในวันหนึ่งระหว่างที่โรเบิร์ตเอาภาษีไปส่งให้อังกฤษ ก็มีทหารของอังกฤษนะครับนำชิ้นส่วนศพของวิลเลียมวอลเลนอดีตผู้นำกลุ่มต่อต้านของสกอตเนี่ยมาแขวนประจานที่ตลาด พวกชาวบ้านสกอตแลนด์เนี่ยโกรธแค้นมากครับเพราะว่าวิลเลียมวอลเลนเป็นวีรบุรุษของพวกเขาทำให้เกิดการจลาจลของประชาชนฆ่าทหารอังกฤษไปมากมาย โรเบิร์ตได้เห็นก็เกิดความคิดที่จะลุกขึ้นสู้ขึ้นมาครับเพราะว่าพวกชาวบ้านสกอตเนี่ยล้วนไม่พอใจการปกครองของอังกฤษ โรเบิร์ตกลับไปบอกพวกน้องๆของเขานะครับว่าเขาเนี่ยจะทำการก่อกบฏปลดแอกจากพวกอังกฤษ ซึ่งโรเบิร์ตก็รู้นะครับว่าจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยชาวสกอตแลนด์ต้องสามัคคีกัน ไม่งั้นเละเหมือนรอบที่แล้วแน่นอน และคนที่อาจจะเป็นปัญหาก็คือตระกูลดอมิน ตระกูลที่เป็นคู่แข่งในการชิงบัลลังก์กับตระกูลบรูซของพระเอก โรเบิร์ตส่งจดหมายเพื่อขอนัดพบกับจอห์นดอมิน ซึ่งเป็นผู้นำของตระกูลดอมิน โดยการนัดพบครั้งนี้นะครับเป็นการนัดพบลับที่โบสถ์แห่งหนึ่ง โรเบิร์ตขอให้จอห์นเนี่ยมาร่วมกับเขาในการต่อสู้กับพวกอังกฤษ แต่ว่าจอห์นดอมินไม่ยอมครับเพราะเขาคิดว่าเดี๋ยวโรเบิร์ตเนี่ยก็จะหักหลังเขาเพื่อขึ้นเป็นกษัตริย์ซะเอง ดอมินบอกว่าเดี๋ยวเขานะครับจะเอาเรื่องนี้เนี่ยไปบอกพวกอังกฤษว่าโรเบิร์ตเนี่ยคิดกบฏ โดยมีหลักฐานสำคัญนะครับก็คือจดหมายที่โรเบิร์ตส่งไปหานั่นแหละครับโรเบิร์ตก็รู้ตัวว่างานเข้าแล้วเลยตัดสินใจเอามีดสั้นมาแทงจอห์นดอมินตาย จากนั้นโรเบิร์ตก็ไปหาคณะผู้นำนักบวชของสกอตแลนด์ โรเบิร์ตเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังนะครับว่าเขาเนี่ยได้ฆ่าจอห์นดอมินไปแล้วและเขาเองก็มีความคิดที่จะต่อสู้กับพวกอังกฤษคณะนักบวชก็ปรึกษาหารือกันว่าจะเอาไงต่อดีและสุดท้ายพวกนักบวชก็ตัดสินใจที่จะสนับสนุนให้โรเบิร์ตเนี่ยขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งสกอตแลนด์ ทางฝั่งอังกฤษกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดก็ได้ทราบข่าวที่จอห์นดอมินเนี่ยโดนโรเบิร์ตฆ่าตาย กษัตริย์อังกฤษก็รู้แน่นะครับว่าโรเบิร์ตเนี่ยคิดต่อต้านเขาและจะตั้งตัวขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งสกอต เจ้าชายอังกฤษที่มีชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดเหมือนกับพ่อของเขานะครับก็อาสาขอนำกำลังทหารยกทัพไปจัดการกับโรเบิร์ตบรูซ โดยทัพของเจ้าชายที่ถูกส่งไปนี่นะครับใช้ธงมังกรแดงเป็นสัญลักษณ์ที่จะทิ้งเกียรติของอัศวินเพื่อจัดการศัตรูให้ได้ ก็คือกองทัพกองนี้นะครับจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ชัยชนะโดยไม่สนใจว่าจะใช้วิธีโหดร้ายหรือว่าไร้เกียรติขนาดไหนตัดภาพกลับมาที่ฝั่งสกอตแลนด์โรเบิร์ตก็ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งสกอตแลนด์ก็มีขุนนางบางส่วนครับที่มาเข้าด้วยกับเขาแต่ว่าก็มีอีกมากนะครับที่ไม่ยอมรับโรเบิร์ตเป็นกษัตริย์เพราะว่าโรเบิร์ตเนี่ยไปฆ่าจอห์นดอมินตายตอนนัดเจรจาพวกตระกูลดอมินเองเนี่ยก็โกรธแค้นอยู่แล้วครับส่วนพวกขุนนางอีกหลายตระกูลที่ภักดีต่อตระกูลดอมินเนี่ยก็มองโรเบิร์ตเป็นศัตรูซึ่งสิ่งแรกที่โรเบิร์ตต้องทำหลังจากเป็นกษัตริย์เนี่ยก็คือต้องขับไล่ขุนนางวาเลนของอังกฤษที่เป็นผู้ปกครองสกอตแลนด์อยู่ณตอนนี้โรเบิร์ตยกทัพไปหาวาเลนแล้วก็บอกให้ไปจากแผ่นดินสกอตซะวาเลนก็ไม่ยอมอยู่แล้วครับจะยอมทำบ้าอะไรฮะกองทัพก็เยอะกว่าแถมกำลังเสริมจากทางอังกฤษเนี่ยที่นำมาโดยเจ้าชายอังกฤษก็กำลังเดินทางมาโรเบิร์ตมองว่าถ้าสู้ไปเนี่ยยังไงกองทัพสกอตเสียเปรียบแน่นอนเลยท้าวาเลนเนี่ยดวลกันตัวตัววาเลนก็เสือกบ้าจี้รับคำท้าครับ แต่วาเลนเนี่ยบอกว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะวันศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาคริสต์ไม่ควรจะทำการต่อสู้ใดๆทั้งสิ้นวาเลนเลยขอเลื่อนการดวลเป็นพรุ่งนี้แทนซึ่งโรเบิร์ตเนี่ยก็ตกลงครับแล้วทั้งสองฝั่งก็แยกย้ายไปตั้งทัพคืนนั้นเนี่ยโรเบิร์ตก็เตรียมตัวที่จะดวลกันในวันพรุ่งนี้เขาสั่งเสียกับอลิซาเบธว่าถ้าพรุ่งนี้เขาไม่รอดฝากดูแลลูกสาวของเขาด้วย แต่โรเบิร์ตก็ไม่ต้องรอถึงพรุ่งนี้ครับเพราะวาเลนได้นำกำลังกองทัพอังกฤษเนี่ยมาลอบโจมตีใส่ค่ายชาวสกอตแลนด์ในตอนกลางคืนก็คือวาเลนเขาตอแหลครับไม่ได้คิดจะดวลแต่แรกอยู่แล้วนะฮะแค่ถ่วงเวลาให้พวกสกอตเนี่ยประมาทฝั่งสกอตโดนลอบโจมตีเละเทะเลยครับโรเบิร์ตได้คนพาอลิซาเบธกับลูกสาวของเขาหนีไปส่วนเขาเนี่ยก็นำกำลังทหารตีฝ่าออกไปอีกทาง ทัพสกอตโดนทำลายย่อยยับแต่ว่าโรเบิร์ตก็หนีไปได้ครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเหลือคนติดตามเขาอยู่แค่50คนเองจากกองทัพใหญ่ๆนะในระหว่างทางที่โรเบิร์ตเดินทัพที่เหลืออยู่หนีจากพวกอังกฤษ ก็มีขุนนางชาวสกอตจากตระกูลแม็กดูกัลนะครับนำคนมาขวางทางโรเบิร์ตไว้ พวกนี้ไม่ได้มาช่วยนะครับเพราะว่าตระกูลแม็กดูกัลเนี่ยสนับสนุนตระกูลดอมินคนที่โดนโรเบิร์ตฆ่าตายนั่นแหละครับ ก็คือจะมากระทืบโรเบิร์ตนั่นแหละครับแต่หลังจากที่ได้คุยกับโรเบิร์ตผู้นำของตระกูลแม็กดูกัลเนี่ยก็ตัดสินใจเปิดทางให้โรเบิร์ตสามารถผ่านไปได้โรเบิร์ตกับทหารเลยหนีต่อมาจนถึงทะเลสาบและที่นี่นะครับพวกเขาจะต้องพายเรือข้ามฟากเพื่อไปต่อซึ่งเรือที่มีอยู่ตรงนี้ก็ใช้ได้อยู่แค่ไม่กี่ลำครับที่เหลือเนี่ยรั่วหมดและพวกตระกูลแม็กดูกัลก็กลับมาครับคราวนี้มากันเพียบเลยมาเยอะกว่าเดิมมากไอ้ที่เปิดทางให้เมื่อกี้ไม่ใช่อะไรครับเอาคนมาน้อยเกินนะฮะนี่กลับไปตามพวกเพิ่มก่อนพวกแม็กดูกัลเนี่ยเข้าโจมตีใส่กลุ่มของโรเบิร์ตพวกทหารของโรเบิร์ตโดนฆ่าเละเทะ น้องชายของโรเบิร์ตคนหนึ่งก็โดนฆ่าตายไปด้วยโรเบิร์ตสามารถหนีรอดออกมาได้อีกแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาเหลือคนอยู่แค่14คนเท่านั้นโรเบิร์ตไปหาขุนนางต่างๆที่เคยสนับสนุนกบฏของวิลเลียมวอลเลนเพื่อขอให้ช่วยแต่ก็โดนปฏิเสธครับเพราะว่าในอดีตตอนที่พวกเขาเนี่ยรบเคียงบ่าเคียงไหล่ร่วมกับวิลเลียมวอลเลนต่อต้านพวกอังกฤษตระกูลบูธไม่ได้ทำอะไรเลยครับมัวแต่ตีกันเพื่อแย่งกันเป็นกษัตริย์แห่งสกอต ตัดภาพมาอีกทีทางฝั่งอลิซาเบธกับลูกสาวของโรเบิร์ต ตอนนี้ทั้งสองคนก็ปลอดภัยดีครับมาพักอยู่กับน้องชายของโรเบิร์ตแต่ว่าทางเจ้าชายอังกฤษก็ยกทัพมาถึงสกอตแลนด์แล้วแล้วก็รู้ที่อยู่ของอลิซาเบธกับลูกสาว เจ้าชายอังกฤษเนี่ยบุกจับตัวอลิซาเบธแล้วก็ถามน้องชายของโรเบิร์ตนะครับว่าโรเบิร์ตอยู่ที่ไหน น้องชายโรเบิร์ตเนี่ยก็ไม่รู้จริงๆครับว่าอยู่ที่ไหนเลยตอบไม่ได้เจ้าชายนึกว่าพวกนี้มันปากแข็งไม่ยอมบอกเลยสั่งประหารน้องชายของโรเบิร์ตทิ้งซะ จากนั้นอลิซาเบธกับลูกสาวของโรเบิร์ตเนี่ยก็โดนพาตัวไปที่อังกฤษครับโดยลูกสาวของโรเบิร์ตนะครับถูกพาไปเลี้ยงที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งส่วนอลิซาเบธเนี่ยก็ได้รับข้อเสนอให้หย่ากับโรเบิร์ตซะแล้วก็จะได้รับการอภัย คืออลิซาเบธเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมของกษัตริย์ครับกษัตริย์เองเนี่ยก็ไม่อยากฆ่าเท่าไหร่หรอกแต่ว่าอลิซาเบธเนี่ยก็ไม่ยอมหย่าครับเธอเลยโดนลงโทษโดยการถูกขังอยู่ในกรง ตัดภาพกลับมาทางฝั่งโรเบิร์ตอีกรอบเขาก็หนีต่อนะครับแล้วก็สามารถรวบรวมคนกลุ่มเล็กๆที่สนับสนุนเขามาร่วมกับเขาได้โรเบิร์ตคิดที่จะไปโจมตีเพื่อทวงคืนปราสาทของเขาที่ตอนนี้เนี่ยโดนพวกอังกฤษยึดไปแล้ว โรเบิร์ตแอบเข้าไปในปราสาทด้วยเกวียนขนฟืนฆ่าทหารยามแล้วก็เปิดประตูให้คนของเขานะครับเข้ามายึดปราสาทซึ่งหลังจากที่ยึดปราสาทได้แล้วเนี่ยโรเบิร์ตก็ให้พวกชาวบ้านเนี่ยแหละครับหยิบของมีค่าทุกอย่างในปราสาทแล้วก็เผาปราสาททิ้ง ก็คือให้ชาวบ้านเนี่ยปล้นบ้านตัวเองนั่นแหละครับเพื่อที่พอพวกอังกฤษเนี่ยกลับมายึดคืนจะได้ไม่มีอะไรเหลือให้พวกอังกฤษอีกแล้วพวกผู้ติดตามของโรเบิร์ตก็ทำแบบเดียวกันครับกลับไปที่เมืองของตัวเองที่โดนยึดจัดการพวกอังกฤษที่ยึดครองปล้นบ้านตัวเองแล้วก็ทำลายทิ้งไม่เหลืออะไรให้พวกอังกฤษการที่โรเบิร์ตทำแบบนี้นะครับทำให้ชื่อเสียงของโรเบิร์ตเนี่ยเริ่มดังขึ้นในหมู่ชาวสกอตแลนด์มีคนมากมายเริ่มยอมรับในตัวเขาและมาขอเข้าร่วมกับเขาเพื่อต่อต้านอังกฤษซึ่งข่าวการก่อการของโรเบิร์ตเนี่ยก็ไปถึงหูของกษัตริย์อังกฤษครับ ทำให้กษัตริย์เอ็ดเวิร์ดของอังกฤษเนี่ยตัดสินใจยกทัพมาด้วยตัวเองเพื่อจัดการกำราบสกอตแลนด์อีกครั้งแต่ว่ากษัตริย์ของอังกฤษเนี่ยแก่มากแล้วนะครับในหนังเนี่ยกษัตริย์บอกเองเลยนะครับว่าขนาดเขาลุกขึ้นมาฉี่ตอนกลางคืนเนี่ยยังลำบากเลยและด้วยความที่แก่ชรามากแล้วทำให้ระหว่างเดินทางเนี่ยกษัตริย์อังกฤษก็ฟุบลงกับม้าพวกทหารและเจ้าชายตั้งค่ายให้กษัตริย์ได้พักกษัตริย์เองก็รู้ตัวว่าคงไม่รอดแล้วเลยสั่งเสียกับเจ้าชายว่าให้นำศพของเขาเนี่ยครับติดไปกับกองทัพด้วยอย่าฝังจนกว่าจะสามารถจัดการโรเบิร์ตได้ แล้วจากนั้นกษัตริย์ของอังกฤษก็สิ้นพระชนม์ครับเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แทน ซึ่งเขาก็สั่งให้ฝังศพพ่อของเขา ไม่ยอมทำตามคำสั่งเสียสุดท้ายของกษัตริย์ครับคือสองพ่อลูกคู่นี้เขาไม่ค่อยลงรอยกันครับเจ้าชายเนี่ยอยากจะเอาชนะพ่อ ตอนยังอยู่ทำไม่ได้ ตอนตายก็ขอสักหน่อยประมาณนั้นนะฮะทางฝั่งโรเบิร์ตก็ทราบข่าวการมาของกองทัพอังกฤษที่จะมาโจมตีสกอตแลนด์ เขาตัดสินใจใช้ประโยชน์จากภูมิประเทศที่เป็นดินโคลนของสกอตแลนด์เนี่ยเพื่อเอาชนะทัพม้าของอังกฤษ โรเบิร์ตกับพวกทหารจัดการขุดหลุมเพื่อเตรียมพร้อมรับศึก และกองทัพของอังกฤษก็มาถึง โรเบิร์ตส่งคนไปดักรอขบวนทัพอังกฤษ แล้วก็กล่าวท้าทายท้ารบ เขาให้แจ้งแก่กองทัพอังกฤษว่าการรบระหว่างสกอตแลนด์และอังกฤษนะครับจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ที่เนินเขาเลาดอน พวกอังกฤษเนี่ยสามารถบุกเข้ามาได้เลยเพราะพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดก็ยอมรับคำท้า ทัพอังกฤษตั้งค่ายลงที่บริเวณใกล้ๆเพื่อพักแรม ซึ่งเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดนี่ก็มั่นใจในชัยชนะมากครับ ทัพอังกฤษที่ยกมาเนี่ยเป็นทหารม้าถึง 3,000 ส่วนทางฝั่งสกอตแลนด์ของโรเบิร์ตเนี่ยมีคนแค่ 500 เองครับ ฝั่งอังกฤษมากกว่าถึง 6 เท่า แล้ววันถัดมาทัพทั้งสองฝั่งก็เดินทัพมาพบกันที่เนินเขาเลาดอน ทัพสกอตนำโดยโรเบิร์ตเนี่ยเดินทางมาถึงสนามรบ ทัพของโรเบิร์ตนี่เป็นแต่พลเดินเท้าเลยนะครับไม่มีทหารม้าเลย คือโรเบิร์ตสั่งให้ไม่ต้องเอาม้าไป ทัพสกอตทั้งหมดเนี่ยจะรบแบบเดินเท้า ส่วนทางฝั่งอังกฤษก็เดินทัพม้า 3,000 มาถึงเนินเขาเลาดอนสนามรบเช่นกัน แล้วการศึกก็เริ่มขึ้นครับ ทางฝั่งอังกฤษเป็นฝั่งบุกโจมตีก่อน โดยวาเลนเนี่ยนำทัพทหารม้าอังกฤษครึ่งหนึ่งบุกเข้าใส่ทัพสกอต พอทหารม้าอังกฤษเข้ามาใกล้ โรเบิร์ตก็สั่งให้ทหารสกอตเนี่ยถอยหลัง ซึ่งพวกสกอตเนี่ยได้แอบขุดคูไม้แหลมเตรียมไว้ก่อนแล้วครับ ทหารม้าอังกฤษที่มองจากบนเนินมาไม่เห็นหลุมเนี่ยก็ตกไปตายเพียบเลยครับ ไอ้กับดักแบบนี้มันอาจจะดูง่อยๆใช่ไหมครับ ก็คือเราเห็นหลุมเราก็หยุดเดินสิ เราจะตกลงไปทำไมใช่ไหมฮะ แต่ว่าในสนามรบจริงๆเนี่ยมันจะมั่วมากครับ เราน่ะเห็นหลุม แต่ไอ้เพื่อนข้างหลังเรานะครับมันจะไม่เห็น ซึ่งไอ้เพื่อนของเราเองนี่แหละครับที่มันจะเป็นคนดันเราตกไปตาย แต่ถ้าทหารม้าอังกฤษคนไหนโชคดีหน่อยสามารถกระโดดข้ามหลุมไปได้ ก็โดนพวกสกอตเนี่ยลุมแทงตายอยู่ดี กว่าทางอังกฤษจะสามารถหยุดขบวนชาร์จได้เนี่ยก็เสียหายไปเยอะแล้วครับ วาเลนก็เห็นว่าบุกด้านหน้าไม่ได้แล้วเลยสั่งให้ทัพอังกฤษเนี่ยอ้อมซ้ายขวาเพื่อตีจากด้านข้างที่ไม่มีคูแทน แต่การตีจากด้านข้างก็ไม่ค่อยดีกว่ากันเท่าไหร่ครับ เพราะว่าถึงจะไม่มีคูนะ แต่ว่าพื้นดินเนี่ยมันก็เป็นโคลนลึก ม้าของทัพอังกฤษก็ติดโคลนล้มลงกันบานเลยครับ ซึ่งพวกอัศวินใส่เกราะที่จมโคลนเนี่ยมันลุกเองแทบไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าชุดมันจะหนักมาก เจ้าชายอังกฤษที่ยืนรอดูอยู่เห็นท่าไม่ดี เลยพาทหารที่เหลือทั้งหมดเนี่ยเข้ามาช่วยทัพหน้า เจ้าชายพยายามจะบุกตรงบริเวณที่เป็นดินแข็งๆ แต่ก็ไม่รอดครับ ม้าก็ติดโคลนตกม้าไปอีกคน ฝั่งสกอตได้เปรียบมหาศาล ทางฝั่งอังกฤษเนี่ยพยายามจะแก้ไขสถานการณ์แต่ก็ไม่ทันแล้วครับ ทัพอังกฤษรวมกันไม่ติด ยิ่งส่งคนเข้าไปเพิ่มเนี่ยก็ยิ่งตายเพิ่ม ต่างกับฝั่งสกอตนะครับที่รวมทัพกันตรงกลางตั้งแต่แรก สุดท้ายวาเลนแม่ทัพอังกฤษจึงสั่งถอยทัพ พวกอังกฤษถอยหนี ชาวสกอตได้รับชัยชนะในศึกครั้งนี้พลทหารสกอตนี่ก็ไปตะโกนโห่ร้องดีใจที่สามารถขับไล่พวกอังกฤษไปได้ แล้วเจ้าชายอังกฤษที่ตกม้าเมื่อกี้นะครับก็โผล่มาจากข้างหลังโรเบิร์ต เขาท้าโรเบิร์ตดวลกันตัวตัว พลทหารสกอตรอบๆนี้ก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยครับมัวแต่ดีใจกันอยู่นะฮะ โรเบิร์ตรับคำท้าแล้วก็ดวลกับเจ้าชาย ก็ดวลกันสักพักแล้วครับพลทหารก็เพิ่งรู้ตัวนะครับว่ากำลังมีแม่ทัพดวลกันอยู่ก็เลยหันกลับมาดู แล้วโรเบิร์ตก็อัดเจ้าชายลงไปนอนกอง เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดหมดสภาพกลัวตายร้องให้คนช่วย แล้วก็พยายามเดินหนี ซึ่งทางโรเบิร์ตเนี่ยก็ปล่อยให้เจ้าชายหนีกลับไปโดยไม่ขัดขวาง ซึ่งตรงฉากนี้นะครับผมมองว่ามันทำให้หนังพังมากๆเลยนะครับถึงขั้นพังพินาศเลย คือมันเป็นไปไม่ได้ครับที่จับตัวกษัตริย์ฝั่งตรงข้ามได้แล้วปล่อยไปเฉยๆแบบนี้นะฮะคือการที่เราจับตัวกษัตริย์ฝั่งตรงข้ามได้เนี่ยก็คือเหมือนเราชนะสงครามแบบเบ็ดเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว สามารถทวงดินแดนสกอตแลนด์คืนได้ทั้งหมดเลย และนอกจากนี้นะครับค่าไถ่ตัวกษัตริย์ในยุคนั้นเนี่ยมันก็แพงมาก คือถ้าตีเป็นเงินไทยในปัจจุบันเนี่ยอาจจะตีได้เป็นหลักพันล้านเลยนะครับอาจสามารถเรียกค่าไถ่ได้เป็นพันล้านเลยฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ครับที่โรเบิร์ตจะปล่อยไปโง่ๆแบบนี้นะฮะซึ่งผมไปลองค้นในประวัติศาสตร์ดูแล้วนะครับก็ไอเรื่องเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดโดนปล่อยเนี่ยก็ไม่มีอยู่จริงนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับหนังก็จะเป็นการบรรยายว่าการรบที่เลาดอนครั้งนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้สกอตแลนด์เนี่ยสามารถเอาชนะอังกฤษได้ในที่สุด และในเวลาต่อมานะครับอลิซาเบธและลูกของโรเบิร์ตเนี่ยก็ได้รับการปล่อยตัวจากอังกฤษและกลับมาหาโรเบิร์ตครับ และในอีก 300 ปีต่อมาครับกษัตริย์เจมส์ที่ 6 ทายาทของโรเบิร์ตก็ได้รับสืบทอดเป็นกษัตริย์ของอังกฤษเพื่อปกครองดินแดนสกอตแลนด์แล้วก็อังกฤษสืบต่อไป และหนังเรื่องนี้ก็จบลงตรงนี้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังเรื่อง Outlaw King เป็นยังไงกันบ้างครับ โดยส่วนตัวผมถือว่ามันเป็นหนังที่ดีเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ผมมีความรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะ เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะออกแนวเส้นทางชีวิตของโรเบิร์ตซะมากกว่าที่จะเป็นการต่อสู้เพื่ออิสรภาพของชาวสกอต คือมันจะออกแนวเป็นการต่อสู้เพื่อขึ้นเป็นกษัตริย์ของโรเบิร์ตบรูซอะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าใครสนใจเรื่องแนวนี้ก็ลองไปหาตัวเต็มมาดูแล้วกันนะครับอ๋อแต่เตือนนิดนึง ในหนังเนี่ยมันจะมีฉาก 18 บวกใส่มาด้วยนะครับ ถ้าจะดูกับครอบครัวหรือว่าดูในที่สาธารณะอะไรพวกนี้ก็ระวังกันนิดนึงนะ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับ Outlaw King กษัตริย์นอกขัตติยะ ถ้าชอบยังไงก็ฝาก sub ฝากไลค์ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีมากๆครับ